สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ นั่งค้ำคางเหมือนยาปวดหายหน่อยนะครับ พอพูดถึงเรื่องตัวเลขแล้ว หลายคนก็คงจะคิดนะครับ คิดเหมือนผมว่างวดที่จะมาถึงนี้จะเอาตัวไหนดีนะครับ จะเอาตัวไหนดีนะครับ ส่วนผมเองก็เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น วันนี้เราเดินมาที่ทางมานะครับ ที่กระท่อม หลวงปู่สวงนะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ อยู่กลางทุ่งนี้นี่เป็นกระท่อมเล็กนะครับ อยู่กลางทุ่งนาหลวงปู่สวงเมื่อก่อนก็อยู่ที่นี่นะครับ ตามที่ผมเคยสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงนะครับ ที่เป็นเจ้าของผู้ดูแลก็บอกว่าอยู่กับหลวงปู่ตลอดนะครับ หลวงปู่ก็มาอยู่นี่นะครับร่องรอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยการเผา นะครับ เผาเสากระท่อมนะครับ หรือเผาเงินนะครับ ที่หลวงปู่สวงเวลาได้เงินมาก็จะโยนลงกองไฟนะครับ เผาบอกว่า ไม่ใช่ของเราก็เผาไปให้คล้ายๆว่าอุทิศส่วนกุศลไปให้คนที่ นำเงินมาให้นะ ตามที่ผมเคยสอบถามมานะครับ แต่ว่านะครับผมจะคุยเรื่องนึงนะครับ ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ คลิปที่ผ่านมางวดที่แล้วนะครับ ผมได้มีการลงนะครับ มีแต่คนบอกว่า คุณลุงนี่เมา นะครับ แต่เมาบังเอิญว่ามันเลขมันเข้านะครับ ถ้าใครจำคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับจำคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ คุณตาเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณต้องคุณตาสิครับเพราะแกอายุ70นะครับ คุณตามานับไก่นะครับ นับไก่นะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ นับไก่นะครับ อยู่หน้ากระท่อมของหลวงปู่สวงนะครับ นับไก่ได้ทั้งหมด150ตัวนะครับ ถ้าใครจำคลิปนั้นได้นะครับ แล้วคุณตาแกก็บอกว่าซื้อเอาเลยนะครับ ซื้อเอาเลย150นะครับ นับไก่หลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวงนะครับ ที่ ชาวบ้านนะครับได้ นำมาบริจาคนะครับนำมาบริจาคนะครับนำมา ถวายพูดง่ายๆนำมาถวายพอได้โชคนะครับ จากหลวงปู่ก็นำมาถวายนะครับ ถวายกับหลวงปู่นะครับ ไก่ที่ยืนอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดนะครับ150ตัวนะครับงวดที่ผ่านมานับนะครับ นี่ ด้านหลังผมนะครับ นี่นะครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับนี่ นับได้ทั้งหมด150ตัวนะครับ เลขมันออก05นะครับ แล้วคุณตา แกก็อายุ70นะครับ มีแต่คนบอกว่าแกเมา <laughs> แกก็บอกอยู่ว่าถ้าใครอยากถูกเลขให้ซื้อเอา150นะครับ5005นะครับ มันก็ออกจริงๆนะครับ อันนี้มันก็ถามว่าบังเอิญไหมมันอยู่ที่ความเชื่อนะครับ ความเชื่อและความศรัทธาเท่านั้นนะครับ คนจะถูกนะครับ ซื้อ ตัวเลขนับไก่150 5005ก็ถูกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้วิธี เอายังไงดี ธูปเสี่ยงทายก็แล้วกันนะครับ ธูปเสี่ยงทายแล้วก็เสี่ยงเซียมซีดูนะครับ ว่า วันนี้ หลวงปู่สวงท่านจะให้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ท่านนะครับ แล้วก็เสี่ยงเซียมซีนะครับ ว่าจะได้เลขตัวไหนนะครับ งวดนี้สำหรับงวดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ 150 กับ 70 ก็ถือว่าเข้านะครับ แต่ว่าคลิปนั้นก็คนดูเยอะนะครับ คนดูเยอะเหมือนกันแต่เลข 50 บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ 50 70 อาจจะไม่ชอบ นะครับ บางคนก็บอกว่าแกเมานะครับ <laughs> แกเมาหรือไม่เมาไม่รู้นะว่าแต่แกบอกเลขถูกนะครับ อยู่ที่นี่ สาธุมาพึ่งพาบุญบารมีหลวงปู่สวงนะครับ เอานะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เลขเสียงทายนะครับ
6 3 5
635
อืม
35 36 63 36นี่ก็สวยนะ แต่ว่าเป็นเลข9ได้นะ เป็น9 95 93ก็ได้ นี่นะครับ ธูปเสี่ยงทายที่จุดได้นะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวดูกันชัดๆเลยนะครับ ดูกันชัดๆเลย635นะครับ 635
ทำไมมันจบเลยผมเลย
635นะครับ ชัดเจนนะครับ จะเป็น93เป็น63มันตีลังกาได้นะเนี่ย
อืม
เป็น9559ก็ได้ เอาแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนานะครับ แล้วแต่ หลวงปู่จะโปรดปรานนะครับ แต่ว่าก็ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็มาขอพรจากท่านนะครับ635นะครับ635นะครับ635สาธุหลวงปู่ปกปักรักษา ลูกหลานนะครับ เดินทางมาไกลวันนี้ก็ขอให้ได้โชคกลับไปฝากแฟนช่องทุกคนนะครับ
เห็นไหมเลข9ไปส่องตรงรูปสิ ข้างล่าง เนี่ยตรงนี้อาจจะเห็น
ไหนเขาบอกเห็นตัวเลข
ตรงรูป
นี่ก็รู้
ข้างล่างแถวๆยอดไอ้บัว
อ๋อ นี่นะครับ เอา ใครชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ635นะครับ635เลขเสี่ยง CMC ก็1451นะครับ1451 145ถ้าชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ คุณตาจุดธูปเสี่ยงทายได้ตัวไหนนะให้ผมถามหน่อย
ได้635
635
ครับ
ทำไมจุดได้เหมือนกันกับผมเลยอ่ะ
ไม่รู้
จุดได้ 635โอ้ไม่ใช่มันจะออก635บ่วันนี้หลวงปู่ให้
ครับ ไม่รู้ CMC ก็ได้45
อ๋อเซียมซีก็ได้ 45
35 45
ครับ
สาธุ ออกงวดนี้นะแม
มันตรงกับเลขหลวงปู่ครับ
่ งวดที่แล้วเจ้ามืออั้นมากเลยนะนี่เลขตัวนี้
อืม
สงสัยหลวงปู่จะให้งวดนี้แหละ
ตาเคยฝันเคยอะไรไหมครับ
ไม่เคยฟันหรอก
โอ้ หลับสบาย
หลับสบาย
คุณตาจุดได้635นะครับ635เอา
ทำไมมันตรงกันแต่น้อง
635นะครับนี่นะครับ635นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ เลขหลวงปู่สวงนะครับนะ ดูนะครับนี่จุดนะครับ635นะครับคุณตาก็บอกจุดได้635เหมือนกันเสี่ยง CMC ได้45ผมก็เสี่ยงได้1451อีกก็เท่ากับ145เหมือนกันนะครับเอา
ปฏิทิน
ถูกกันอีกแล้ว
ถูกกันอีกแล้ว มางวดที่แล้วก็ตรงกันมางวดนี้ตรงกันอีกแล้วสาธุปู่
ทินหลวงปู่สวง
ขอให้ได้โชคกลับไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ไม่มีนะฮะปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ ดูความไล่ที่เป็นเสาไฟนะ
กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ
เป็นเสาไฟ
ที่จ้าถูกแก้ว
เสาไฟไปเสา
แก้ว
กระท่อมนะครับเสากระท่อม นะครับกันเกือบ เสา
ตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางผมย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น วันนี้ก็ถือว่ามาไหว้ท่านนะครับ บูชาท่านนะครับ ขอให้ได้โชคกลับไป